การแพร่ระบาดของโควิด-19 ครั้งที่ 2 กำลังมา
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดในปัจจุบันของประเทศไทยตอนนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาในประเทศ แต่ยังคงมีคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศ ซึ่งเป็นผู้ติดเชื้อ ซึ่งทำให้ตัวเลขของผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง และยังคงเห็นอยู่เรื่อยๆ จากการเปิดเผยของศูนย์เชี่ยวชาญทางไวรัสวิทยา ได้ออกมากล่าวเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 รอบที่ 2 ถ้าเกิดขึ้นจริงในประเทศไทย คาดว่าจะวิกฤตหนักอย่างแน่นอน เนื่องจากสายพันธุ์ของไวรัสโควิด -19 เป็นคนละสายพันธุ์กับการระบาดในรอบแรกในไทย และถ้ามีการระบาดรอบ 2 เกิดขึ้นจริง การแพร่กระจายตัวจะรวดเร็วมาก เนื่องจากเป็นสายพันธุ์ใหม่ ซึ่งมีเชื้อไวรัสอยู่ที่ลำคอ ในส่วนของการแพร่ระบาดในประเทศไทยในช่วงแรก จะเป็นสายพันธุ์เดียวกันที่แพร่ระบาดในประเทศจีนช่วงแรก แต่จะแตกต่างกันตรงที่มีการเปลี่ยนแปลงของพันธุกรรมเล็กน้อย ซึ่งสายพันธุ์นี้เกิดขึ้นในประเทศไทยเท่านั้น สำหรับสายพันธุ์ใหม่ เป็นสายพันธุ์ที่มีความน่ากลัวสูงมาก เนื่องจากเป็นสายพันธุ์ที่มีการแพร่กระจายตัวได้รวดเร็วมากกว่าสายพันธุ์อื่นๆ ซึ่งสายพันธุ์ที่แพร่ระบาดกันอยู่ทั่วโลกณตอนนี้ เป็นสายพันธุ์ใหม่ ซึ่งสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่มีคนนำเข้ามาในประเทศไทย ซึ่งอยู่ในสถานที่กักตัว และถ้าเกิดการระบาดขึ้นอีกครั้งในประเทศไทย แน่นอนว่าต้องเป็นสายพันธุ์ใหม่อย่างแน่นอน ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่อันตรายมากที่สุด เนื่องจากมีศักยภาพในการแพร่ระบาดและการกระจายตัวที่รวดเร็วมากที่สุด สิ่งที่คนไทยควรทำและต้องทำในตอนนี้นั่นก็คือ การ์ดอย่าตก ออกไปไหนมาไหน ต้องใส่หน้ากากอนามัยให้เป็นเรื่องปกติ การล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์ การกินอาหารที่ปรุงสุก การใช้ช้อนกลางในการรับประทานอาหาร ก็สำคัญเช่นเดียวกัน เราต้องป้องกันอย่างเต็มที่ให้มากที่สุด และหวังว่าอีกไม่นานเชื้อไวรัสโควิด -19 จะหมดไปจากประเทศไทย และหมดไปจากโลกของเราอย่างแน่นอน